ไม่สั่งเอา
อร่อยไหมครับ น้องเจ้าคุณอร่อยไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
อร่อยมากเลย
มันอร่อยเหรอมันเหมือนที่คุณครูทำให้กินนั่นแหละ
มันเหมือนที่โรงเรียนเลยใช่ไหม
ที่โรงเรียน
โอ้โหหยิบตะเกียบเก่งมากเลยอะใช้ตะเกียบก็เป็นด้วย
โอ้ บ่เคยคิดว่าคนใส่ตะเกียบเป็นนี่อืม อร่อยที่ไหนอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มมหา พาลูกๆ มากิน MK สุกี้ครับ เราไปดูบรรยากาศกันครับ นี่
น้องก็กินได้มาพี่กันมา
ตาล
โอ้โห
ตาล เหมือนที่หมูย่างเลยอ่ะ
โอ้มีหมูย่างด้วยเหรอ โอ้โห พี่แดงกินเต้าหู้ด้วย สุดยอดเลย
อ่า
โอ้โห มีเส้นติดปากด้วย โอ้โห สุดยอด เอาอะไรไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้โห อร่อย อร่อยจริงๆเลย
ไอ้คนติดตาม
วันนี้ใครเป็นเจ้ามือเนาะ น้องเจ้าคุณใช่ไหมครับ
ยาย
ยายนะ อันนี้ยายหมานวันนี้ อันนี้ยายหมานนะวันเนี้ย
มันคืออะไรอ่ะ
ยายบอกลุกเลยลุกเลยยายบอก
น้องเจ้าคุณบอกว่าคนละครึ่ง
ใช้คนละ
ใช้โครงการคนละครึ่ง พี่ตันก็คนละครึ่งนะ ทุกคนต้องคนละครึ่งนะ น้องเจ้าคุณออกเท่าไหร่วันนี้น้องเจ้าคุณออกเท่าไหร่
ก็อร่อยลูกกินดูลูกชิ้นปลามันเป็นปลาเอาเอาเอาอย่างนี้นะลูก
โอ้โห
นี่เอาจากลูกนี้
โอเค
โอเค
อืม
เอาเอาแมสออกจากหูให้หน่อย รู้สึกหูจะบี้มากเลย อ้าวเฮ้ย อร่อยแล้วสิ
อร่อยไหมครับ อร่อยครับ
น้องเจ้าคุณเคยกินครั้งแรกตอนที่เป็นเด็กน้อยนะหนึ่งขวบ
ตอนนั้นยังไม่กินตอนนั้น
ยังไม่กินใช่ไหม
ตอนนั้นยังไม่ถึงขวบเลย
ตอนนั้นนั่งเฝ้าใช่ไหม ตอนนี้มากินจริงๆแล้วใช่ไหมครับ
อืมเอาใส่รถไว้
อือหือ
อุ้ย
ให้กินโชว์หน่อย กินโชว์หน่อย กินโชว์หน่อย อืม เก่งมาก
ให้มันเผาควันก่อน
อ๋อคิดถึงพี่ถังเงินเนาะ ให้มันโดนฟันก่อน โอเค มันร้อนใช่ไหม อร่อยไหมครับ นี่เราพี่กัปตันกินนะฮะ พี่กัปตันกินหมี่หยกด้วย
นะ
เหรอ คิดถึงพี่ถังเนาะ ถ้าพาพี่ถังมาได้ก็คงดีเนาะ พี่ถังคือน้องหมานะครับ
แต่แต่เขาไม่ให้หมาเข้า
น้องหมาพี่ชายของน้องเจ้าคุณอะไรนะ
เขาไม่ให้พี่ถังเข้ามา
ใช่
เขาเห็นป้ายอยู่ข้างหน้า
เหรอ เขาไม่ให้เข้าใช่ไหม
ป๊าป๊าไม่ตามนี่น้องคุณนะ
นะ เอ้าผม
อ๋อเรียนแล้วเหรอ
อืม
อืม
อร่อยจังเลย เดี๋ยวสิ โอ้โห
เอาให้มันโดนทอดก่อน
กินให้ดูหน่อยสิ กินให้ดูหน่อย
ย้ายพี่ได้ย้ายหนี
อืม
อร่อย
เย่ อันนี้
โอ้โห
ป๊าป๊าต่อให้ก่อนเลยแล้วเนี่ยคุณกินก่อนเลยตอนนี้ป๊าป๊าถ่ายวิดีโอก่อน กินให้อิ่มนะลูก กินให้อิ่มนะ
แม่จ๋า
เก่งมากพี่จำไหม
กินเสร็จแล้วไปเล่าให้พี่ถังฟังนะ น้องเข้าร้าน MK เขาห้ามพี่ถังเข้านะ
ว้าว
พี่ตันกินอะไรอ่ะ มีหยก
ลูกขาวมีเหรอ
โอ้โหไม่รู้กันนะ
เอาอีกไหมมีหยกเอาอีกไหมล่ะไหมล่ะ
เดี๋ยวค่อยๆสั่ง
จ๋าน้ำ เอาน้ำให้หน่อย
แล้ว
แม่จ๋าไป ถือน้ำให้หน่อยยาย
ครับครับ ไม่ได้บอกเขาว่าขอน้ำเปล่านะ อืมรู้แล้วล่ะใครจะเก่งกว่ากันเอาลองดูซิ
อืมขอย่างปลาก่อน
ย่างปลาเหร
ย่างยังไงลูก อืม
ก่อนจาก่อน
โอ้โห
โอ้เดี๋ยวไป
จับอย่างนั้นแล้วก็เสียบเลยเหรอ่ะ
อืม แล้ว จ๊ะ
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยมันมันเนี่ย มันทำอะไร
ระวังปลากระโดดหนีนะ
ชิมมันให้ป๊าป๊าดูซิอร่อยไหมอือหือ
เอาย่างปลาอย่างเงี้ยเหรอ
เอาย่างปลาก่อนนะ
เออ
ต้องย่างปลาก่อน
สุกยัง
ยัง
หอมยัง ไหนย่างหน่อยย่างหน่อยเฮ้ยเบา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 เดี๋ยวร่วง
เอาอย่าทำเล่นลูกอย่าทำเล่นเป็นอาหาร
โอเค กินนะสุกยัง
ยัง
<laughs>
โอ้โห
อืม
ตั้ม
เออ โอ้โห
ไม่อยากใส่
ย
ว่า จ๋า
อือหือน่ากินมากเลยครับ
ตอนนี้ต้องปั่นก่อนนะ ไอ้บักลูก อืมไอ้บักวง
โอ้สไลด์บางๆนี่
ไม่จิ้มฟันเดี๋ยวคุณจิ้มฟันกันนะ
จุ่มเสร็จแล้วก็เอาขึ้นมา
กูตายยังไม่ตายน้อง
โอ้โห คำนี้ดูคำนี้ลูก
เลย
โอ้โหย อือหือ สักคำหนึ่ง นี่หมูบางเนาะ อือหือ
อืมแต่ว่า
โอ้อร่อยจังเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ป๊าป๊าลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกดติดตาม subscribe ให้ หนุ่มมหาด้วยนะครับผมสวัสดีครับยัง สวัสดีครับพี่ดันสวัสดีครับยัง สวัสดีครับ
ตัวพี่ช่วยมาแม่ใส่ให้